ว่ายังใส่ใบกะเพรา
โอ้ยหอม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  สมุนไพร หลายอย่างพี่น้องฟดบุบบุบบุบอยู่นะครับเดี๋ยวพบพอกันอยู่ที่โต๊ะอาหารอีกรอบนึงนะครับพี่น้องตอนนี้ต้มอยู่นะครับ โอ้ยหอมห่วยห่วย สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วนะครับ ตักขึ้นกันเดี๋ยวเทลงกัน โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ต้อมน้อยพี่น้อง หลังจากต่อคลิปใส่ปลาไหลมานะครับพี่น้องใส่มาแล้วเขาก็ทำเมนูกินนะครับผมพี่น้อง กำลังต้มพี่น้องกำลังต้มนะครับ กำลังต้มใส่ เทิร์นต้มเปียดเนาะต้มปลาไหลนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ขอโทษขออภัยสำหรับผู้กินนะครับพี่น้อง แม่ต้อมเป็นคนทำพี่น้องนะครับแม่ต้อมเป็นคนทำเป็นคนปรุง ต้มให้นะครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อสำหรับผู้กินนะครับ หลายคนก็สิกินอยู่นะครับผู้กินก็สิอีเพิ่นบ้า
ใส่สมุนไพร
นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับหน้าตาของแม่ต้อมนะครับผมพี่น้อง โอ้ยขี่รถไปเอาอันมาหัวยองมา ขี่รถไปเอาอันไอ้
หัวหยัง
ขี่รถไปเอาอัน
เด้งนอนเลย
ใบกะเพราก็ใบอันม่อนมาได้พี่น้องนะครับตรงนี้นะครับ
ว่ายังใส่ใบกะเพรา
โอ้ยหอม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  สมุนไพร หลายอย่างพี่น้องฟดบุบบุบบุบอยู่นะครับเดี๋ยวพบพอกันอยู่ที่โต๊ะอาหารอีกรอบนึงนะครับพี่น้องตอนนี้ต้มอยู่นะครับ ว้าวน่ากินมาก โอ้มากมากเลยนะครับ โอ้ยหอมห่วยห่วย สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วนะครับ ตักขึ้นกันเดี๋ยวเทลงกัน โอ้โห
น้ำลายพอดพ่อตักออกมา เนี่ย น้ำมันเต็มหม้อ
ตักมาเลยไปบด
ไปคั่วอย่างเดียวดีมันไปใช้แล้วนี่คั่วออกก็ได้
ลองมา คุณครูกินกันพี่น้องนะครับ
เอ๊ะตอมเอาต้มปลาไหลคั่ว
นะครับ มันกระซีเอ็นได้ไหมพี่น้องนะครับเสียงดังนิดหน่อยเพราะว่าสร้างประเทศบ้านนะครับประเทศบ้านอยู่นะครับ
สอนมันมีตัวนี้
นี่เด้
ยังใส่เบ็ดบ่
โอ้หอมขนาดเลย มาพี่น้องมานะครับจะแซ่บน้ำกัน
ยังกินกัน
เปรี้ยวคากองมาสั่งกัน
เปลี่ยนครับ บีมอยู่รอนี่ตัวมันคือบ่มีวะแตกหมดแล้วเดิมเปียดี
พี่น้องต้มเป็ดไปไร
ไปอยู่ไสแล้ว
นำพี่น้องมากนะครับต้องการแซ่บๆนะครับอู้มันดีครับ เป็นไงหัวคักอยู่
แซ่บอยู่
คักอยู่เนาะ เป็นไงคนบัว ฮะ
แซ่บแซ่บ
หากินยากเติมแล้วปลาไหล
สุดยอดแล้วปลาไหล
โอ้ยหากินยากอยู่เด้อคันบ่ใส่บ่เป็นบ่หากินบ่ได้กินง่ายๆเด้นี่ หายากแม่นแนวอยู่ตัว มันหยำง่ายเนาะยัดเข้าไปยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีก
ที่ข้าวเดียวเรื่อง
ยัดเข้าไปอีกมา เอาหน่อยมาแซ่บๆกันนะครับ
แห้งหอนแห้งยันไปหามัน
ฉีดวัคซีนว่าเราเจ็บตัวขา
ผู้ใดเคยกินก็สิแซ่บพี่น้องนะครับแซ่บนะครับไผบ่กินก็สิบ่มักนะครับก็สิว่า
เจ้าเบิดสุยาง
บ่มักเนาะผู้ใดบ่กินผู้ใดกินก็สิแซ่บพี่น้องกินมาเอียกๆเลยนะครับ แซ่บๆนำกันนะครับ
ต้องหันเขาจะไปกินของ
เอาหันนี่ เพิ่นสร้างไฟพี่น้องกำลังเจาะบล็อกไอ้ สวิตช์ไฟอยู่นะครับ ด้วยแสดงจักหน่อย โอ้ ครับครับ
ตัวหนึ่ง
ฮะ
ตัวรุ่นมีเบ็ด บ่ได้เอา
มันเนี้ย
ตัวรุ่น
ผมบอกแล้ว
คนที่
เสียงไหม <laughs> สวัสดี
เห็นพวกเพื่อนเบียงมันหอมต้มบ่คั่วแล้วเดี๋ยวให้รสตัว
หัวเม็ดบาวอยู่นั่ง
มักเบา
ต้องเอี้ยนขังไว้ก่อน นั่นลองเมื่อต้มต้มตัว มันขี้ออกก่อน
ทั้งหมดน้ำตายมันเสีย
เดี๋ยวเราทำกะเพราไข่ก็ใส่มาเลยแล้วต้ม ทิ้งใส่ไปเลย
น้ำเดือดที่นู่นนะ ล้างออกหน่อย
โอ้ครับครับสมใจอยากพี่น้องสมอยาก หากินยากอยู่เด้อ
มันก็ยังใส่
หากินยากนะครับผม
ต้มใส่บังที่ละ ขังไว้ นะ
คืออยู่สุ่มเสร็จบ้าง
ใช่เบ็ด
เอา
เอาหมูไว้ใส่เอา เอาหมูไปแลก
เอาเราให้มันกิน
บ่หาอยู่ใส่มันก็เจ้าก็ หาสู้แล้วก็เจ้าก็ดึงออกมันบ่
เอาเราให้มันกินสักก็กัน
ใส่มัน
เห็นอยู่
โอ้ยมาก็คุยเบียงมองบ่ดีมันกินพร้อมหมดแล้ว
เห็นอยู่อันเพิ่นหอมเราเหล่าให้กิน
เออ
ดูจวบจวบกินวันนี้
อืม ต้มแบบนั้นเนาะ อ่าแล้ว ไม่เพื่อแซ่บนะ แล้วหมูมาฝาก เรา
ใส่ได้ไทยอยู่นี่ไทยมัน
จังละ
ไข่ ไข่ไข่ไข่คอไข่
สอดสั่งสอดแล้ว
เพิ่นบอกกัน
ฮะ
ไปใส่มากเงี้ยดิ ไปนั่นทางนี้กลับมาได้หลายครับ
มันจะวางเขาใส่ไว้ดิ
อืม
เห็นเข้าไปว่าหันเนาะที่โพดใช่ไหมท่านไปว่าหันมากแล้วท่าน ไม่ได้โพดนะ เลยบอกแล้วฟังว่าใส่ไปว่านคำๆมา
เจ้าหากินบ่เป็นเด้อเจ้า แต่แถวบ้านเฮาได้ใส่เบ็ด คนอื่นใส่เบ็ดปลอมเป็นหยังบ่
แนวกันนกจอก
โอ้ยมันเป็นแผนยังไม่จบละ เดี๋ยวกันไหนปูนสาบไปอยู่
เรา
กันห้อน
กันนกจอก น้ำหูมันนะ เห็นบอกตอนน้ำดำ แนวกันนกจอกเลย
น้องผู้ชายเหรอ
นกจังเข้าไปไข่บ่ได้เป็นให้นั่งบ่ได้
มันแม่นไหน
แต่น้ำหู ทั้งไอ้หลังคาเนี่ย
โอ้ใช่ สนมัน
ทางน้อง
มันมาสิกวบเก่าเลยไปมันจะได้กิน ผม
โอ้ย
ย่ามแรกนี้เป็นเด็กอยู่
อืม โอ้ย ครับครับครับ
ตัวที่สวย
เดี๋ยวด้วย พี่น้อง
เออ เออตัวรุ่น
เริ่มหมาหนึ่ง
สมุนไพรอ่อมพี่น้อง มีสมุนไพรด้วยนะครับ แซ่บพี่น้องแซ่บโอ้ยผมอยากอีหลีป่ะ ตัวดำมันห่อนไหม จำใจมัน โอ้ย ผมใจอยาก กลับไปบ่หาบริกินเด้อพี่น้องเด้อ หาชนะกันเด้อนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นของหาง่ายปานใดนะครับถ้าบ่จักฮู้มัน แล้วก็ ต้องย่ามแรงน้ำเนาะพระเจ้าไปหาแท่งเอาย่ามมันน้ำบก น้ำพระเจ้าสุบสะเอียงว่านี่นะพี่น้อง เดี๋ยว แต่บ้านหากินบ่คือกันนะครับ อันนี้เขาเห็นหูเขาใส่เลยพี่น้อง เห็นหูปั๊บใส่เลยนะครับ
ตัวมันตายดู มันกิน
ครับพี่น้อง ครับครับ สนใจอย่างอยู่ ต้มไม่ตัวไหม
เอาไว้ตัวเดียว
ต้มหกตัว ต้มหกตัวพี่น้อง จงมาตัวหนึ่งแล้วแต่อ้อม นะครับแต่ว่าใส่ไปโยนซุ่มหนึ่งพระยาม สองหลัง คักขนาด ผมไปอยากอีก โอเคครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องมุ้ยังไรนะครับ กินข้าวกับต้มปลาไหลนะครับ แซ่บๆน้ำกันกับคุณพ่อแต่ก็ไม่ต้อมนะครับกับไอ้ลุงบาท ผู้อึ้งนะครับ พี่น้อง แซ่บๆน้ำกันนะครับมุคิดมุยังอย่างไรนะครับกินคือต้มปลาไหลให้เบิ้งสู้กิน พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้อง อย่าผู้ใดบ่กินก็อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ ใครบ่กินก็ขออภัยสำหรับผู้บ่กินนะครับผมสำหรับผู้กินก็แซ่บนะครับผม โอเคครับพี่น้องจะลาไปสำหรับก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับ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 